วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Steal a Brainrot เกมที่ลุกไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว Brainrot หายเกลี้ยง หายทั้ง Brainrot หายทั้งไอ้คนขโมย อุ้ยอุ้ยน้องๆบอกว่าชอบดูผม Steal Brainrot เพราะว่ามันสนุกดี แต่เดี๋ยวผมจะไป Steal Brainrot ให้ดู แล้วผู้เล่นทางบ้าน ก็จะด่าผม <laughs> ไปดูว่าผมจะได้ Brainrot God Brainrot Secret หรือว่าตัวเทพๆหรือเปล่าถ้าผมได้เยอะเนี่ย ผมจะเอามาแจกน้องๆแฟนคลับท้ายคลิปนะผมไปไปดูกันเลยว่าผมจะได้ตัวแบบเทพๆอลังการหรือเปล่าไปไปลุยกันเลยปั๊บนี่ไปลุยกันเลยอ่าตอนนี้เรามาเล่นกับผู้เล่นคนอื่นแล้วนะครับผมอุ้ยบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้อุ้ยอุ้ยข้างในเขามี Garama Mararam อุ้ยเขามี Garama Mararam ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนเดี๋ยวโอ้โหต้องต้องใจเย็นๆนะครับผม ต้องใจโอ้โหมันเป็นโอ้โหวิแล้วประมาณสี่ร้อยล้านโอ้โหมันเป็นอุ้ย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 เจ้าของบ้านหลังนี้เขาขโมยบ้านผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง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 ย้อนศรนะผมต้องย้อนศรต้องย้อนศรอุ้ยอุ้ยต้องใช้ Robux เลย ไปแล้ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาขโมยวัวผมโอ้โหแสดงว่าเขาตีผมไม่ได้นะผมอุ้ย Garama Mararam โอ้โหผมผมเห็นตัวนี้มันประมาณสี่ร้อยล้านนะผมอุ้ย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 ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเขาเอาวัวผมไปเขาเอาวัวผมไปโอ้โห โอ้โหเด็ดเด็ดล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านก่อน โอ้โห Garama Mararam ลาลามันมาลาลามันครับผมเอาได้มาแล้วผม Garama Mararam ลารามันมาลารามัน เราจะเอามาเทียบกับ Brainrot ร่างรวมว่ามันต่างกันแค่ไหนนะผมไปเราไปเทียบกันเลย ว่ามันโหดต่างกันแค่ไหน แล้วก็ Garama Mararam ผมเพิ่งรู้ว่า Garama Mararam ที่ผมได้มาเนี่ยเขาพิเศษนะผมเขาติดสอง mutation นะผมคือ mutation ทุงทุงทุงยักษ์แล้วก็ mutation อุกกาบาตทำให้เขาได้วิละประมาณสี่ร้อยล้าน สี่ร้อยล้าน เทียบกับ Brainrot ร่างรวมวิละประมาณสิบล้าน ห่างกันประมาณสี่สิบเท่า ไปดูใน index ดีกว่าครับผมนี่ Garama Mararam มันคือตัวที่เก่งที่สุดในเกมนะผมแล้วตอนนี้ผมก็ได้มันมา ได้ตัวที่เก่งที่สุดในเกมมานะผมแล้วก็ติดสอง mutation พิเศษด้วยโอ้โห วันนี้เราจะไปล่า Brainrot นะผมถ้าเราล่า Brainrot ได้เยอะเราก็จะมาแจกน้องๆท้ายคลิปเยอะนะผมป่ะผมได้เปลี่ยนตัวละครตัวเองให้กลายเป็นน้องแมวนะผมนี่น้องแมวเหมียวเหมียวเพราะมันตัวเล็กนะผมเหมาะกับการซ่อนแอบนี่เหมาะกับการซ่อนแอบได้เป็นอย่างดีเพราะตัวเล็กมากมันมีตัวเล็กกว่านี้แหละแต่ผมหาไม่เจอนะผม <laughs> ผมเลยได้ตัวนี้มาแทนอ่ะเราไปซื้อ item มันก่อนดีกว่า trap อ่าซื้อ trap ซื้อผ้าคลุมล่องหน หัวเมดูซ่า เชือก แยกล่างป้อมปืน ดาบแล้วก็ที่ swap อ่าอู้บ้านหลังนี้เขามาใหม่นะผมนี่เขามี ช้างมะพร้าวโคโคฟานโตอิเลฟันเตอร์ เอาวางก่อนจึ๊บนี่วางก่อนนะผม ประมาณสิบสี่วิบ้านเขากับบ้านผมเนี่ยตรงข้ามกันสี่ สาม สองปึ๊บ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 แล้วก็โคโคฟานโตอิเลฟันเตอร์
Cocofanto Elefanto.
แล้วก็ไปเลยไปเลยอุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วได้แบบ completely นะผมนี่หวังว่าจะไม่มีพลเมืองดีหน้าไหนมาตีเราใช่ไหม
Ballerina Cappuccina.
นี่ ได้แล้วครับผม <laughs> ช้างมะพร้าวโคโคฟานโตอิเลฟันโต
Ballerina Cappuccina.
บ้านของผมอยู่อยู่อยู่ท้ายสุดนะผมมันเป็น bad bad position นะผมคือถ้าเวลามี Brainrot God เกิดเนี่ยบ้านผมอยู่ท้ายสุดบ้านผมจะเสียเปรียบนะผม <laughs> บ้านผมจะอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบมาก ถ้า Brainrot God แบบตัวดีๆเกิด อุ้ยบ้านหลังนี้เปิดแบบโล่งๆเลยนะผมนี่เอาอูดอูดก็เอาแล้วผม ไป แล้ว
Frigo Camelo.
โล่งๆนี้เปิดก็เอาผมไปแล้ววิ่งไปแล้วสองคนสองคนวิ่งไปแล้วถือไม้มาด้วยถือไม้มาด้วยตึ๊บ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  เอาเอาไปแล้วนะผมหมดบ้าน หมดบ้านน้องเขาแล้วอุ้ยจีราฟาซิเลสเต้แบบธรรมชาตินะผมอ่าจีราฟาซิเลสเต้แบบธรรมชาติธรรมชาติได้แบบง่ายๆเลยเหรอสงสัยน้องไม่มีเงินซื้อนะ
Girafa celestre.
สงสัยน้องไม่มีเงินซื้อนะผมได้ได้จีราฟาซิเลสเต้แบบธรรมชาตินะผมอ่าได้ละได้ละได้ละเข้าไปเลย ตึ๊บปึ๊บอ่าได้แล้วครับผมสองแล้วเปล่าอ่าอยู่ชั้นสองแล้วผมอุ้ยบ้านหลังนี้โอ้โหบ้านหลังนี้มี ลาวากาสตูโนสตูนิตานะผมบอกว่าเขาจะไม่ออกนะ ส่วนมากคนที่มาอย่างนี้เขาจะออกนะครับผม สี่สาม สองไปละอุ้ยสวาผิดสวาผิดตัว โอ้โหใครมันอยู่ข้างบนเนี่ยโอ้โหสวาผิดตัวเลยน้อง
Nubini Pizzanini.
น้อง ประมาณสามสิบสองวินะผมต้องใจเย็นๆอยากได้มาเลยลาวากัสตูโนสตูนิตา อ่าได้ครับผมเอ้า สวับได้ครับผม
Tim Cheese.
โอ้ออกเกมไปเลยโอ้โหออกเกมไปแล้ว ออกเกมไปแล้วอุ้ยบ้านหลังนี้มาใหม่ มีน้องช้างจีราฟผมจีราฟฟาซิเลสเต้อ่าอีกประมาณสี่สิบวิผมสี่สิบวิเขาสี่สิบวิเท่ากันเลย โอ้โหสี่สิบวิเท่ากันนี่เอาไงดีเนี่ยอ่ะต้องเสี่ยงนะผม ต้องเสี่ยง หรือฉันนั้นควรจะเสี่ยงนี่ นี่นะครับผมเจ้าของบ้านโอ้โหบ้านผมก็จะโดน ผมก็จะปล้นบ้านผมก็จะโดนผม
Lionel Cactus.
โอ้โหอะไรเนี่ย ไปละ นู่นก็จะปล้น
Girafa celestre.
นี่ก็จะปล้นไปละไปละไปละ
Tung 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 sahur.
เปิดไปแล้ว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 ผมว่าผมก็โดนผมก็โดนโอ้นั่นสวนทางกัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนนู้นคนนู้นเอาช้างผมไปคนนี้เอาช้างผมไปเออ เดี๋ยวผมต้องโอ้โหคนคนนู้นโอ้โหเอาจีราฟผมไปโอ้โหล็อกได้แล้วผม
Tung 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 sahur.
ล็อกได้นะผม ผมได้จีราฟเพิ่มหรือเปล่า อุ้ยผมได้ครับผม โอ้โหเป็นไปได้ โอ้โห เมื่อกี้ผมจะปล้นด้วยแล้วก็ผมก็จะโดนปล้น <laughs> ได้เฉยเลย ได้สามตัวแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราให้น้องเบคอนไปเก็บนะครับผมไปไปเก็บเลยน้องไปเก็บเลยอุ้ยโคโค่ฟานโต้เลยฟานโต้เดินผ่านอ่า
Bambino.
จึ๊บ อ่าโอเค
Coco Fanto Elefante.
<laughs> โอ้โชคดีเลยเนี่ยแล้วก็น้องเบคอนไปเก็บครับผมอ่าน้องเบคอนไปเก็บเลย จึ๊บนี่โอ้แล้วก็มาเดินผ่านมาอีกตัว <laughs> แล้วเป็นโชคดีอะไรอย่างนี้เนี่ยรวมๆแล้วประมาณสี่ตัวแล้วนะครับผมโอ้โหโคโค่ฟานโต้เอเลฟานโต้เดินผ่านเมื่อกี้นี่จีราฟาซิเลสเต้เดินผ่านอีกแล้ว
Girafa celestre.
ยังไม่ทันทำอะไรเลยมีห้าตัวแล้วนะ มันดวงดีใช่ไหมเนี่ยผมผมดวงดีใช่ไหมเนี่ยใส่มาเลยใส่มาเลยจิราฟาซิเลสเต้จุ๊บนี่โอ้โหนี่ทั้งแถบนะ <laughs> ห้าตัว ห้าตัว โอ้โหป่ะเดี๋ยวเราไปหากันต่อขอขออีกสักสามสามสี่ตัวอะช่วงนี้เกมมัน bug นะผม brainrot เดินติดกันเป็นแถบ
Rhino Tosterino.
อุ้ยบ้านหลังนี้มีโคโค่ฟานโตเลฟานโตประมาณสี่สิบวิวางป้าปืนตรงนี้จึ๊บจึ๊บ ดูเจ้าของบ้านสิชาโด ชาโดบอสลัสนี่ไงชาโดบอสลัสอ่าเขาอยู่ตรงนี้นะผมเขาชะล่าใจนี่เขาอาจจะชะล่าใจอุ้ยประมาณสิบวิชาโดบอสบอสลัสตรงนู้น เขาทำอะไรกันอยู่ไม่รู้นะผมไปละผมไปละไม่สนละไปละ ไปละเด้อชาโด
Cocofanto elefanto.
ไปละเด้อเฮ้ยชาโดมาเออจะจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูดดอปดูย ชาโดอยู่อยู่ใสเลยชาโด ชาโดชาโด ไปละเด้อใช่ชาโดหรือเปล่าไม่รู้ใช่หรือเปล่าไปแล้วไปแล้ว
Cocofanto elefanto.
<laughs> คนนี้ก็เอาผมก็เอาไปละเด้อไปละเด้อ ไปละเด้อได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าชาโดไปไหนเอ่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้โหนี่ครับผมชาโด <laughs> เฮ้ยไปแล้วไปแล้วคนดูไปแล้ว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 โอ้โห น้องน้องน้องเขาไม่ล็อกบ้านเหรอน้องน้องล็อกบ้านหรือเปล่าปัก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 ไปตัวได้เป่าตัวได้เป่า ไปละลิงไปละลิงไปละไปละเด้อน้องชาโดพี่ไปละ
Orangutini ananassi.
พี่ไปละเด้อพี่ไปละเด้อมาแล้วมาแล้วโอ้ยไม่ได้ลิงครับผมผมได้เปลี่ยนเซิร์ฟมาใหม่แล้วผมเซิร์ฟเซิร์ฟอื่นอุ้ยอูดินดิดุนเกิดเซิร์ฟอื่น monster มันติดกันไปแถบนะผม อุ้ยอูดินดินดินดุลมาดินดินดินดุลอ่าจะปึ๊บปึ๊บ
Odin din din dun. Chimpanzini bananini. Odin din din dun.
ได้แบบเนียนๆได้แบบเนียนๆอาจับปักปักปักอูดินดินดินดุลอีกนิดเดียวดินดินดินดุล อีกนิดเดียวเด้อเฮ้ยอูดินดินดินดุลจะจะจะปั๊บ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  เหมือนว่าน้องๆเขาไม่ค่อยมีตังค์ซื้อนะผมเพราะว่ามันเป็นตัวแพงนะอ่า <laughs> ได้มาแล้วอุดินดินดินดุนนี่อีกสักตัวอีกสักตัวอุ้ยอุ้ยบ้านหลังนี้มีทาราเลโลทาราล่าครับผม ทาราเลโลทาราล่า กินมาม่าอยู่หน้าเซเว่น แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งไปแล้วเด้อทาราเลโลทาราล่ากินมาม่าอยู่หน้าเซเว่นไปแล้วเด้ออุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วถ้ามันมีคนพลพลเมืองดีผมจะได้แบบคอมพิลลี่นะผมอ่าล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 า
Tralalelo tralala.
เฮ้ยจึ๊บปึ๊บเฮ้ยจึ๊บปึ๊บเฮ้ยจึ๊บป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 ึ๊บ โอ้โห โอ้โหครบแล้วสามตัวผมยังไม่ได้ใช้ฝีมือเลยเนี่ยผม โอ้โหสามตัวแบบนิ่มๆนะผมยังไม่ได้ใช้ตามสัญญาผมได้สามตัวที่บ้านอีกประมาณหกตัวเป็นประมาณเก้าตัวผมป่ะผมจะเอาเก้าตัวนี้ไปแจกให้กับน้องๆนะผมป่ะไปแจกกันเลยผมกำลังจะไปอุ้มน้อง brainrot ออกมาจากบ้านน้องเบคอนนะผมอ่า จึ๊บนี่เดี๋ยวเดี๋ยวแถมทาราเลโลทาราล่าให้ด้วย
Cocofanto elefanto.
แถมทาราเลโลทาราล่าให้ด้วยนี้ <laughs> อ่าตัวสุดท้ายละทาราเลโลทาราล่า จึ๊บนี่โอ้โหเยอะเลยอ่ะผมจะทำการแจก brainrot ให้กับน้องๆแฟนคลับนะผมนี่ <laughs> มากันเยอะเลยมากันเยอะเลยถ้าใครได้ตัวไหนก็เอาไปเลยนะผมนี่ <laughs> อีกประมาณเท่าไหร่อีกประมาณเท่าไหร่ อีกประมาณเจ็ดสิบวินะผมรอนะผมเจ็ดสิบวิเจ็ดสิบวิอีกประมาณเท่าไหร่อีกประมาณเท่าไหร่ อ่า brainrot เปิดแล้วผมไปลุยครับผมอ่าแจกแจกแจกไปแล้วผม <laughs> ทาราเลโลทาราล่าน้องวินนี่ไปแล้ว อูดินดินดินดุนโอ้โหไปแล้วไปแล้ว น้องมาร์กเลยผม <laughs> น้องมาร์กได้อูดินดินดินดุนไปแล้วนะผมอ้าวอุ้ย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 มีอุ้ย โอ้น้องวินนี่ ลาไปลาไปลาน้องคนนี้นะผมอ่าทาราเลโลทาราล่าโอ้โหคนนี้ก็เทพเหมือนกันเนี่ย อุ้ยโคโค่ฟาโต้เลฟาโต้ตามธรรมชาติ
Coco Fanto Elefanto Elefanto.
น้องมาร์คน้องมาร์คจึ๊บนี่ เอาวินนี่วินนี่วินนี่ไปข้างบนนะผม อ่าจีราฟาซิเลสเต้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโคโค่ฟาโต้เลฟาโต้โอ้โหไปแล้ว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  โอ้โหไปแล้ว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  วินนี่วินนี่วินนี่อุ้ยวินนี่โดน <laughs> อุ้ยวินนี่โดนสกัดน้องทูส <laughs> น้องทูสอ่าเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแล้วนี่อุ้ยมีจิราฟาซิเลสเต้ผมตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายสู้ๆอุ้ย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  ตัวสุดท้าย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 อุ้ยอุ้ย ปล่อยน้องเขาสู้กันไปนะผมอ่ะสำหรับวันนี้ผมได้แจก brainrot ทั้งหมดเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมอ่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย